สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมา พามา เที่ยว ขึ้น เอ็ม อาร์ ที นะฮะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าที่นี่ สวัสดีนะครับผม เออ นี่นะครับ ก็จะพาไป เที่ยวนะครับ ไปขึ้นรถไฟนะครับในรอบหลายหลายสิบปีแล้วครับพี่น้อง ในรอบหลายสิบปีนะครับที่ ที่จะได้มาขึ้นรถไฟ ที่จะได้มาขึ้นรถไฟนะครับก็ อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกท่านเด้อนะครับอืมโดนๆแล้วนะครับไม่ได้ขึ้น รถไฟนะครับ อ่า ก็ว่าจะไปแถวอะไรนะ ว่าจะไปแถวอะไรนะพาหุรัดเหรอ ว่าจะไปแถวพาหุรัดนะครับ โอ้ มันใหญ่มากเลย ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม เออ อะไรมันจะอลังการขนาดนี้นะครับ โอ้ย <coughs> อืม สวัสดีนะครับผม รอรถไฟนะฮะ รอขึ้นรถ รอขึ้นรถครับ อ๋อ เราก็จะไป แถว แยก เปิดตรงนั้นนะคือว่าเปิดให้มั้ง
เปิดอิหยัง
เปิดโทรศัพท์อยู่ไหมเนาะ
อืม
ดูดนะ <sighs> สุทธิสาร
อย่าเฮ็ด อย่าพึ่ อย่าพึ่งแหม
รัชดา
ว่าเขาให้เขาออกก่อน
น่ารู้ <sighs> รัชดาลาดพร้าวพหลโยธินจตุจักรกำแพงเพชรบางซื่อเตาปูน โอ้นี่ครับผม บ้านนอกเขากรุงนะครับ <sighs> เหนื่อย ดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศ เอ็ม อาร์ ที อันนี้สถานีไหนอ่ะ สถานี เอ็ม อาร์ ที จุด อ๋อ นี่นะครับ เพราะว่าจะไปที่ แถวๆนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง ไล่ไปแถวๆนี้นะอ๋อรู้จัก <laughs> เดี๋ยวนะมันจะมี ห้วยขวางศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเหรอ พระรามเก้าเพชรบุรีสุขุมวิท โอ้ยจะไปใส่เนี่ยแล้วพี่น้องวันนี้จะไปถือว่าไปถือนะครับ <laughs> มาแล้วนะครับผมท่าพระ <laughs> มาแล้วครับมาแล้วว้าว โอ้ในรอบสิบปีหลายสิบปีครับประมาณจักสิบห้าปีขึ้น เกือบจะสิบห้าปีนะครับผม ที่บ่ได้มาขึ้นรถไฟแบบนี้นะครับอืม อ๋อโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราก็ขึ้นนะครับ อ่า เหนื่อยโอเค เรียบร้อยหรือยัง นะฮะ โอ้เขามีระบบ ระบบให้ เปิดปิดนะฮะกันผู้โดยสาร กันผู้โดยสารนะครับโอ้ก็ดีแต่ก่อนไม่เห็นมีนะครับแต่ก่อนผมมาดูที่ผมขึ้นไปไม่เห็นมีระบบแบบนี้นะ อ่า มีแต่รปภเดิน เดี๋ยวนี้ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานในความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับผม ความปลอดภัย เป็นอันดับหนึ่งนะครับ คนเยอะนะครับคนเยอะนะครับ คนเยอะหลายนะครับผมคนหลายหลายนะครับ อืมกราบสวัสดีนะครับผมกราบสวัสดีนะครับสวัสดีบ้านนอกเข้ากรุงครับผม อ่ามาพบพ้อครับผมนะครับวันนี้นะครับผม กำลังจะไปที่ อ่าจตุจักรนะครับ แม่นบ่ ไปจตุจักรหรือไปไหนนะ ฮะ เราจะไปที่ไหนนะ จุดเราจะไปที่ไหนนะ ลงตรงไหนนะ จตุจักรหรือเปล่า อ๋อกำแพงเพชรครับกำแพงเพชร <laughs> โอเคขึ้นแล้วนะครับผม เฮ้ย โอ้นี่ คนเยอะ โอเคนะครับ เออขึ้นแล้วนะฮะ เอาละ ขึ้นแล้ว เออนะ ในรอบหลายสิบปีนะครับในรอบหลายสิบปี อ่ารอบหลายสิบปีนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดี ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะฮะ นี่นะครับผม เออมากันที่นี่นะครับ อืม รอบหลาย หลายสิบปีนะครับผม ที่บ่ได้มาขี่ ที่บ่ได้มานั่งแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับ
สถานีต่อไป สถานีจรัญ สิบสาม ประตูรถ Next station จรัญ
อ๋อ
thirteen. Train doors open on the left.
จรัญสิบสาม <laughs> นี่จรัญสนิทวงศ์ถนนจรัญสนิทวงศ์นะฮะอืม อ่าถ่ายให้ดูนะครับอืมดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ เอ็ม อาร์ ที นะครับในรอบประมาณสัก สิบห้าปีหรือเปล่านะฮะประมาณนี้นะครับ ที่ไม่ได้ขึ้นนะครับเคยขึ้นตั้งแต่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะฮะสายอะไรนะที่มันวิ่ง อ่าเส้นหมอชิดนะฮะเส้นนั้นนะนะครับ ดูไปด้วยกันนะฮะ Next station จรัญสิบสาม
สถานีจรัญ สิบสาม จรัญ สิบสาม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ จรัญ thirteen Station. Please mind the gap between train and platform.
ดู อืม ยาวๆนะครับผมยาวๆไปเที่ยวด้วยกันนะครับอืมก็ถือว่าคนบ่หลายปานใดนะครับผมมื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดนะฮะถ้าเป็นวันหยุดนะครับรถจะว่างนะฮะรถจะโล่งนะฮะดูนะครับอืมจะโล่งนะครับอืมเป็นวันหยุดนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับคนสิบ่หลายปานใดเด้อครับเด้อนะครับ
สถานีต่อไป สถานีไฟฉาย
แยกไฟฉาย
จะเปิดทางด้านซ้าย Next station ไฟฉาย Train doors open on the left.
สถานีไฟฉายถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับสวัสดีนะครับผมเออนะครับบ้านนอกเข้ากรุงนะครับก็มาพบพ้อพี่น้องกันอีกแล้วครับผมเอ่อนะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศขึ้นรถอ่า เอ็ม อาร์ ที นะครับเที่ยว อ่า กรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้น่าจะเป็นถนน ถ้าข้างล่างน่าจะเป็นถนนสายจรัญสนิทวงศ์นะครับ จรัญสนิท จรัญสนิทวงศ์ อันนี้เราจะไปที่กำแพงเพชรนะฮะ ไปที่กำแพงเพชรนะครับผม อืม อา
สถานีไฟฉาย ไฟฉาย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ไฟฉาย Station. Please mind the gap between train and platform.
ไฟฉาย Station สวัสดีนะครับ พาไปเที่ยวครับวันนี้ที่กำแพงเพชรนะฮะ น่าจะไปที่ อ่า สวนจตุจักรนะครับ จะไปดูของเล่นที่สวนจตุจักรนะ ไปซื้องูเหลือมจักตัวหนึ่งกับงูสิงไงนะ <laughs> นะครับ
สถานีต่อไป สถานีบางขุนนนท์ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
ว่าจะไปหาเบิ่งหมาน้อยนะหมาจักตัวนะครับกับ
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟ
จะ จะได้
ได้
ไอ้ลูกหมานะฮะ ไอ้ลูกหมา
Next station, Bang Khun Non.
นะครับ
Train doors open on the left.
ตามหา
Passengers can connect to the
ตามหาลูกหมา
S R T Railway
นะครับ
at this station.
เมื่อคืนนี้ก็มา ออกมาจากโคราชนะครับ ออกจากมาจากโคราช สามทุ่มครึ่งนะฮะ มาถึงก็ประมาณจักตีสองนะครับ ขี่รถมาธรรมดาเรื่อยๆนะฮะ มาถึงที่ ที่กรุงเทพก็ตีสองนะครับ บ่ได้เร่งขับรถยามคืนสายตาบ่ดี
สถานีบางขุนนนท์ บางขุนนนท์ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางขุนนนท์ Station.
อืม
Please mind the gap between train and platform.
อืม ไปเที่ยวด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อ่านานๆทีได้มาขึ้นทีหนึ่งนะครับผมหลายสิบปีแล้วนะครับอืมประมาณสักสิบ สิบปีขึ้นนะครับ ที่ไม่ได้มาขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เว้าง่ายว่าส่ำบ้านนอกเข้ากรุงล่ะครับ มารื้อฟื้นความเก่าใหม่หมดเลยครับผม แต่ว่าก็พอหลงเหลือนะครับพอรู้จักอยู่นะครับว่าเส้นทางไปหม้องใดแหน่
จะเปิดทางด้านซ้าย
อันนี้คลองบางกอกใหญ่
Station บางยี่ขัน
โอ
Please
้
on the left.
<clears throat> โอ้ยยาวเลย นี่ นะครับ มีหลากหลายนะครับผม มีหลากหลายนะครับหลากหลาย อืม บ้านนอกอีหลีครับผม บ้านนอกเข้ากรุงนะครับเบิ่งเบิ่งเกิบครับเบิ่งเกิบ เบิ่งเกิบครับนี่เข้ากรุงเทพ <chuckles> นี่ครับผม เบิ่งสภาพนะครับเข้ากรุงเทพนะครับนี่ อืมใส่เกิบแตะเกิบคีบนะครับ อืม นี่ ดูสองข้างทางนะครับ อ๋อ อ๋อ
สถานีบางยี่ขัน บางยี่ขัน
สถานีบางยี่ขัน
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางยี่ขัน Station. Please mind the gap between train and platform.
บางยี่ขัน บางขุนนนท์ สถานีบางยี่ขันนะครับ นี่นะครับผม
สถานีต่อไป สถานีสิรินธร ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station สิรินธร Train doors open on the left.
Next station สิรินธร
要么就他他才说，我好像是
โอ๊ย ตาก็บ่เห็นพี่น้อง
对啊，你你们要搞清楚，杨老师是这么说的嘛？那么讲是杨老师这么说的，
他他不是这么说，他只是说他没，就是他就他不是说他就说还好跟学校直接联系了，
然后苏老师自己。
也是这个意思啊。
那是确实是这个意思啊。但他没有说幸好跟到他只是说还好跟学校联系了。
那关键是我没有忘记了，他他那这样然后他找不
所以就去找姚伟解释给我啊，
สถานีสิรินธร สิรินธร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
两个都没说过，你们必然尴尬，然后 两个吵，不 想吵架，然后要找要找让他出来的对峙。
สิรินธร Station. Please mind the gap between train and platform.
那他也要知道
เออ
这二十六万的事情啊，不然你怎么想两个飞上了，然后挣他六万块钱的这个名头呢？
เออนะครับ อืม
是我我也不爽啊，为什么你就让我说
ดูนะครับ ดูๆ
我没挣他一分钱都没挣啊。
ๆ ๆ ๆ
啊，鲁豫跟他说，之前跟他说过啊。
二十六万是当时赵给的报价，就是二十六万，他都有来找爷爷在。
对啊，我觉得当时我们那个我那个还是二十六万。
所以你要我说你在你你要么回去给他同事，别就以为说，哎，这个李想赚我六万块钱，哎，但其实我们就他会说没说过，那就没说过呗。
สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ
至少你要让他知道，知道有中介这回事，而不是就是一个人要找
สถานีต่อไป สถานีบางพลัด ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
สถานีบางพลัด
Next station บางพลัด Train doors open on the left.
อือฮึ
我也记不得了，我也我也记不得。
他这么说的，
好像我已经，对对对，然后他有时候跟我说过，他说，然后
อืม ครับ
哎，要是有朋友来，可以来我学校，我挣一万块钱，我记得很清楚。他可能一开始说几千，他最后一次课上提到一万块。
好像是好像是你录语这么说，我就想起来了。
อืมหลากหลายนะครับ
啊。
อืม บ่แม่นจีนเทาเด้อครับนี่ สงสัยนะก็บ่รู้คือกันล่ะครับ <coughs> เออ นะครับ
但我说他，但是他没说博士，他当时没说博士给我知道
อ๋อ นะครับ
是吧？
อืม สวัสดีนะครับผม
我记不得，然后我知道他说一万就是想
วันนี้ก็จะไปเที่ยวกันนะครับไปเที่ยว
这个来的，对，
ที่
一千一万块钱，你可以分哦。
เอ่อ สวนจตุจักรนะครับ อื ดู ดูนะครับ อา
สถานีบางพลัด บางพลัด โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางพลัด Station. Please mind the gap between train and platform.
บางพลัด Station อ่า แยกบางพลัดนะครับ ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ อืม
สถานีต่อไป สถานีบางอ้อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
บางอ้อ
Next station บางอ้อ
但是也也不能说他扣呢，因为你不懂他 要 给他钱的，因为确实确实还让你没有钱，没跟他说过我是给他钱，所以也不能说他扣这个钱。
Train doors open on the left.
ไปเที่ยวนำกันนะครับผม
对啊，那
อ่า ครับอืมบ้านนอกเข้ากรุงนะครับมาขึ้นขี่
钱确实确实你说那个说
เอ่อเอ็ม
介绍
อาร์ ที
来的一万块钱
นะครับ สิไปลงกำแพงเพชรนะครับ ไปลงสถานีกำแพงเพชร
啊，你现在
ตอนนี้ก็มาถึงสถานีบางอ้อ
来了
นะครับ
结果
บางพลัด บางอ้อนะ บางอ้อ บางแอ้
东南
<chuckles> บางอ้อก็สิบางแอ้บ่ฮึ อือ บางชันนะครับ บางชัน
สถานีบางอ้อ
เออ บางอ้อ โอเค
บางอ้อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
เขตบางพลัดครับบางอ้อนี่เขตบางพลัดเนาะ อืม
บางอ้อ Station.
บางอ้อ Station
Please mind the gap between train and platform.
ไปเรื่อยๆครับผม ไปเที่ยวนำกันนะครับผม ไปหาเบิ่งลูกหมาจักโตนะครับ อ่า อยู่ ห่าเที่ยก็พ้องูสิงก็สิซื้อจักโตอยู่ พอมาต้มกิน เออ สถานีต่อไป เอ่อ บางอ้อว่าซั้นว่า คันสถานีต่อไปก็สิเป็นบางแอ้ติเนาะ <chuckles> เออ
สถานีต่อไป สถานีบางโพ
บางโพ อ๋อบางโพสาวบางโพนี่โก้จริง
จะเปิดทางด้านซ้าย
ๆ นะครับ อืม
Next station บางโพ
Next station บางโพ
Train doors open on the left.
สาวบางโพนี่โก้จริง ๆ อะ เออ นี่นะครับผม สถานีบางโพนะ ต่อไปก็จะเป็นสะพานพระรามเจ็ดหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นสะพานพระรามเจ็ดเนาะ มันก็จะออกไปสะพานพระรามเจ็ดหรือเปล่า สถานีบางโพ วัดสร้อยทอง อืม ก็จะข้ามไป นี่นะครับ มากับ นี่นะครับ ฝรั่งพาเที่ยว ฝรั่งพาเที่ยวนะครับ โอ้ เห็นไหมครับสะพานพระรามเจ็ดนะฮะ อันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ข้ามสะพาน อ่า ทางโน้นก็จะเป็นสะพานพระรามหก อ่า ทางนี้ก็จะเป็นสะพานพระรามเจ็ดนะครับ ลงไปกับเต้พระรามเจ็ด <laughs> นะครับผม แถวนี้ก็คุ้นๆกันนะครับ แถวนี้เคยมาครับ มาประจำครับผมแถวนี้ สมัยตั้งแต่เป็นหนุ่มน้อยพอหำเหลี่ยมเลยครับ เออ ก็ได้มาเที่ยวกันอยู่นะครับ อืม
สถานีบางโพ บางโพ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางโพ Station. Please mind the gap between train and platform.
ก็ถือว่าเราใช้เวลาไม่นานนะครับ ที่นั่งรถมานะครับ จากที่จากห้องนะฮะ จากห้องพัก ก็มาที่นี่ก็ใช้มาถึงสถานีบางโพ อ่า ใช้เวลาก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะครับ ยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวจะไปถึงกำแพงเพชรนี่จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ จากสถานีต้นทาง อ่า
สถานีต่อไป สถานีเตาปูน ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
สถานีต่อไปสถานีเตาปูนนะฮะ อ่า
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้
แยกเตาปูน
是吗？
Next station, Tao Pun.
Next station เตาปูน
Doors open on the left.
สถานีเตาปูน
Passengers can connect to the Purple Line
那个 老家，
at this station.
对，我懂不懂？
那我给他，我我给他，因为我今天我今天也叫他帮我我去那个
ครับผม กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ อืม บ้านองุ่น สวรรยานะครับผม อืม พามาขึ้นรถ เอ็ม อาร์ ที นะครับ เพื่อจะไปเที่ยว อ่า สวนจตุจักรนะครับ ก็เลยได้มา
สถานีเตาปูน
อ่า นะครับ
เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ เตาปูน Station. Please mind the gap between train and platform.
อืม
应该不是卡片太多了吧？万一是想借点的东西也拿走了。
โอ้ คนเริ่มหลายแล้วครับผม คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ อืม คนเริ่มเยอะนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ คนเริ่มเยอะนะครับ
啊，这么多啊，这么优惠啊？那个我买不了那么多，我就买那个。
สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ
สถานีต่อไป สถานีบางซื่อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
บางซื่อนะครับ บางซื่อ
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
สถานีอภิวัฒน์บางซื่ออภิวัฒน์นะครับ
สายสีแดง แดงอ่อน และรถไฟรฟทได้ที่สถานีนี้ Next station บางซื่อ Train doors open on the left.
ฝรั่งพา เที่ยวนะครับนี่ นี่ นี่นะครับ
Passengers connect to
มื้อนี้มากับฝรั่งนะครับ
Red Line,
ฝรั่งพาเที่ยวนะครับ
Light Red Line,
ฝรั่งพาเที่ยวนะครับ
and S R T Rail
นี่
at this station.
ก็ไปนำเขาล่ะครับผม เขาสิพาไปไสก็ไปนำเขาล่ะครับ วันนี้เป็น ไม่ได้เป็นไกด์นำเที่ยวนะ ให้ฝรั่งเป็นไกด์นำเที่ยวนะ ฝรั่งพาเที่ยว ทำไมมันมืดอย่างนี้ล่ะ มันเข้าตรงไหนอะ ฮะ ลงอุโมงค์ตรงไหนไม่รู้นะ ทำไมมืดจังเลยนะครับ มืด ๆ ครับ อ๋อ
สถานีบางซื่อ บางซื่อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางซื่อ Station. Please mind the gap between train and platform.
然后。
ขอบคุณนะครับผม สวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ